สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 12 สิงหาคม 2568 นะครับ สุขสันต์วันแม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเทปที่ 5 นะครับ ที่ทางโหนกระแสทำเรื่องของหมอบีทูตสื่อวิญญาณนะครับ ก็จะเป็นเทปตั้งแต่วันที่ 6 7 8 แล้วก็ 11 จริงๆมันมีจุดเริ่มต้นนิดๆมาจากท้ายของวันที่ 5 นะครับ ก็คือ ทั้งหมดผมทำสรุปไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูสามารถไปดูกันได้ ก็มันจะมีการพูดเรื่องประเด็นของหมอบีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแขกรับเชิญเพื่อจะได้แบบมุมมองกับข้อมูลที่มันแตกต่างกันเท้าความสำหรับคนที่ไม่รู้จักหมอบีนะครับ หมอบีคือคนที่ได้ฉายาว่าทูตสื่อวิญญาณ เพราะเหมือนที่แกไปออกรายการรวมถึงเรื่องเล่าว่าเคยไปปราบผีต่างประเทศ แล้วก็แบบของในรายการในประเทศไทยก็จะแบบมีไปช่วยแก้ปัญหาบ้านที่แบบ มีวิญญาณมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ จนแบบแกมีชื่อเสียงขึ้นมา แล้วก็ จุดที่ทำให้เหมือนมีแฟนคลับก็คือเรื่องของการ สอนหลักคำสอนที่แกสอนนะครับหนึ่งให้ยึดมั่นในศีลห้ายึดมั่นในความดีและความดีจะช่วยปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆนะครับ แล้วก็อย่าให้ค่ากับสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือสมมุติเราไปแล้วเราไปเจอก็คือแบบ ให้ทำเป็นไม่สนใจ เพราะการให้ค่าของเราเนี่ยจะทำให้เขายิ่งมีพลังเพิ่มขึ้นอันนี้คือคำสอนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือการช่วยงานหลวงพ่ออลงกตซึ่ง เป็นเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุที่เรารู้กันว่าแกช่วยเหลือผู้ป่วย HIV มานานมากแล้วนะครับ ก็เลยแบบเหมือนมันได้ใจและมีแฟนคลับกลุ่มใหญ่ แต่ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านนะครับโพสต์ จังหวะเดียวกับที่แกป่วย แล้วก็มันมีการโพสต์ก็คืออาจารย์ตรินเลยแล้วกันบอกชื่อเลย อา <laughs> จารย์ตรินนะแกบอกว่าอย่าเพิ่งรีบตายเวรกรรมกำลังทำงานลูกศิษย์ยิ่งเขลาอาจารย์ยิ่งขลังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วชาวเน็ตก็ไปแบบเหมือนโยงกันพอดีว่าแบบช่วงเพราะตอนนั้นคนก็จะงงเอ๊ะหมอปลายหรือเปล่า ปรากฏว่ามาบิงโกที่เป็นแบบ หมอบีนะครับ ซึ่งก็เลยเป็นที่มาของการทำโหนกระแสถึงเทปที่ 5 นี้นะครับ ประเด็นแรกนะครับคือเรื่องของทนายเกิดผลนะครับ ทนายเกิดผลเนี่ยแกมาอยู่ในเทปตั้งแต่เทปวันที่ 5 นะครับ แล้วก็เทปวันที่ 6 แล้วก็ตั้งแต่ตอนเรื่องมันเริ่มนะครับ แล้วด้วยความที่แกเป็นลูกศิษย์ของทางวัดพระบาทน้ำพุเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออลงกตนะครับ แกก็เลยเหมือนกับ ไปช่วยดูเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ได้มีการพูดคุยจนกระทั่งมีโฟนอินเข้ามาในรายการ แล้วก็ บอกข้อมูลกับทางพี่หนุ่มนะครับว่าเนี่ยได้คุยกับหลวงพ่อแล้ว หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยหมอบีมาคุยกับหลวงพ่อแล้วนะ ยอมรับผิดที่เอาเงินไปสร้างบ้านซื้อรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ กับอีกประเด็นหนึ่งคือ ตัวมันจะมีเรื่องของที่ดิน 2,000 ไร่ที่เป็นที่ดินของวัด แต่ว่า โดนโอนไปเหมือนกับเป็นไวยาวัจกรคือผู้ดูแลเงินของวัดรุ่นแรกนะครับ แล้วพอแกเสียก็เลยเป็นของรุ่นลูกรุ่นหลาน กลายเป็นว่า ทางข้อมูลที่แกได้มาก็บอกว่าเนี่ยทาง รุ่นลูกรุ่นหลานบอกว่าไม่ให้คืนอยากได้ก็ฟ้องเอานะครับ แต่ปรากฏว่า ผ่านมาแค่ไม่กี่วันกลายเป็นว่า ทางวัดมาให้ข้อมูลว่า เหมือนข้อมูลมันไม่ตรงกันนะมันคนละเรื่องกันไปเลยนะครับก็เลยกลายว่าถ้าภาษาชาวบ้าน <laughs> ที่พูดกันในการบอกว่า ทั้งทางคุณแพรรี่กับอาจารย์จตุรงค์ก็บอกว่าวิธีทำอย่างเงี้ยทำให้แกหมาไปเลยนะคือแบบเหมือนมาบิดแกบิดในที่นี้น่าจะมาจากคำว่าบิดพริ้วนะครับก็คือ ไม่ซื่อตรงอ่ะซึ่ง อาจารย์จตุรงค์แกก็มองว่าโหแล้วอย่างเงี้ยหลังจากเนี้ยใครจะกล้าเป็นทนายให้คุณในเมื่อแบบขนาดนี้เป็นลูกศิษย์นะแล้วก็เข้าไปช่วย รุ่นแรกๆเลยนะกลายเป็นว่ามาโดนทำแบบนี้ซึ่งระหว่างรายการนะครับคือช่วงต้นน่ะมีการพูดเรื่องนี้แล้วระหว่างรายการน่ะอาจารย์จตุรงค์ก็บอกเนี่ยทนายเกิดผลแกส่งข้อความนะแกบอกเนี่ยแกมีทั้งคลิปเสียงแล้วก็แชท อย่าใช้คำว่า เหมือน อย่าให้แกโดนโจมตีเยอะไปกว่านี้นะเดี๋ยวแกจะงัดหลักฐานแกออกมานะครับก็ของทนายเกิดผลก็ประมาณนี้แล้วประเด็นที่มันพ่วงกับเรื่องของทนายเกิดผลคือเรื่องของทายาทนะครับก็คือหลวงพ่ออลงกตมีไวยาวัจกรที่แบบโอ้โหรุ่นบุกเบิก สร้างวัดพระอยู่แบบพระวัดน้ำพุมาด้วยกันนะครับก็คือ ไวยาวัจกรอย่างที่บอกไปนะครับเป็นผู้ดูแลเงินแทนวัดแทนหลวงพ่อนะครับแทนพระ แล้วก็เนี้ยมันก็จะมีการเรื่องของการ ซื้อที่ดินในนามของไวยาวัจกรแล้วพอไวยาวัจกรเสียปุ๊บ ก็ ที่ดินกับเงินนะมันก็จะอยู่กับตัว ตกทอดมาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับซึ่ง คุณแพรรี่แกก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้มันมีการพี่หนุ่มแกพูดเรื่องโพสต์ที่คุณแพรรี่โพสต์แล้วแกก็เลยมาเล่าในรายการนะครับว่า ปกติเพจแกจะขายของและแกก็ไม่ค่อยไปดู inbox หรอกเพราะว่าทำงานเยอะอะไรเงี้ยปรากฏวันนั้นแกนึกไงเมื่อแกไปดูแล้วก็บอกว่าก็ไปเจอข้อความของ ลูกหลานของไวยาวัจกรที่แบบทักแกมาก็เลยแกได้ข้อมูลแล้วก็วันนี้ก็ phone in เข้ามานะครับก็ข้อมูลที่ได้มาก็คือว่า เป็นรุ่นคุณปู่นะครับที่เป็นไวยาวัจกรแล้วก็ เรื่องงานน่ะลูกหลานนะไม่ค่อยไม่ได้แบบไม่ได้ไปก้าวก่ายไม่ได้ไปยุ่งอยู่แล้วแล้วก่อนคุณปู่เสียที่ได้ข้อมูลมาก็คือ จำนวนที่ดินน่ะมันจะประมาณ900ไร่แล้วก็ คุณปู่มีโอนคืนทางวัดไปแล้วส่วนหนึ่งซึ่งไม่สามารถระบุได้ ว่าเท่าไหร่นะครับแต่พอคุณปู่เสียปุ๊บทางวัดอ่ะก็มาทวงถามเรื่องนี้ก็เลยมีการ โอนเงินคืนไปทั้งหมด 2.7 ล้านนะครับอันที่2คือโอนที่คืนไป340ไร่แล้วก็โอนรถคืนไป11คันนะครับซึ่งการโอนเนี้ยใช้คำว่าน่าจะเป็นใบมอบอำนาจนะครับเพราะว่าเหมือนทางอะไรพี่หนุ่มแกก็ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าโอนกลับไปเนี่ย โอนไปในชื่อใครซึ่งทางคนที่โฟนอินเข้ามาก็คือบอกว่าไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเหมือนทำเป็นโอนลอยไว้แล้วก็ให้เขา เท่าที่ฟังและสัมผัสได้คือ เขาก็ไม่ได้โกงแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะโกงอย่างที่มีข่าวไปในตอนแรกแล้วก็อยากได้อะไรก็คือหาให้หมดแหละก็คือเนี่ยเท่าที่มีหลักฐานที่มีโฉนดในบ้านนะคือ340ไร่ซึ่งทางมหาหมีก็แนะนำนะครับว่า อยากให้ตัวแทน ใช่ว่าผู้จัดการมรดกไปติดต่อกับทางที่ดินว่ามันอาจจะมี เพื่อเช็คเพื่อใช้คำว่าเช็คเพื่อความชัวร์ ให้มันแน่นอนดีกว่าว่ามันยังมีที่ส่วนอื่นที่เป็นของวัดที่อยู่ในชื่อของคุณปู่ที่เสียไปนี้หรือเปล่านะครับก็คือจะได้จัดการเรื่องให้มันเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือประเด็นที่2นะครับ ประเด็นต่อมานะครับก็คือเป็นเรื่อง ที่ 2,000 ไร่นะครับซึ่งมันมีการพูดถึงว่าทำไมวัดถึงมีแบบมีเงินซื้อที่เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็เทปเมื่อวานมีการพูดถึงแล้วว่า เทปก่อนหน้าใช้คำว่าเทปก่อนหน้า <laughs> มีการพูดถึงแล้วนะครับว่ามีการเหมือนโฟนอินไวยาวัจกรคนปัจจุบันนะครับก็บอกว่า 2,000 ไร่อ่ะมันไม่มีจริงมันคือเหมือนใช้คำว่าเรียกคำแทนสถานที่ที่หลวงพ่อไปทำงานณบริเวณนั้นๆแต่ตั้งชื่อว่า 2,000 ไร่ซึ่ง ทางคุณแพรรี่หรือแขกรับเชิญในรายการก็บอกว่ามันก็ไม่ค่อย make sense นะจะไปตั้งชื่อทำไม 2,000 ไร่ถ้ามันไม่มี 2,000 ไร่จริงๆซึ่งพี่หนุ่มแกก็เก่งมากนะแกก็ไปหาหลักฐานมาได้ว่าแบบ ตกลงมันมีจริงนะครับไอ้ 2,000 ไร่เนี่ยมันมีจริง <laughs> กับอีก ทางของอาจารย์จตุรงค์นะครับแกก็ทักมาว่า อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับเพราะว่า เพิ่งรู้ว่าพระ มันจะมีกฎออกมาใหม่นะครับว่าพระห้ามบิณฑบาตเกินกี่โมงในรายการบอกแกก็ไม่แน่ใจนะว่า8โมงหรือกี่โมงนะแกก็บอกว่า เหมือนกับพระทั้งประเทศอ่ะถือกฎนี้แต่ทำไมหลวงพ่ออลงกตสามารถ มีหมอบีถือบาตรตามไปบิณฑบาตนอกสถานที่ได้นอกเวลาอย่างนี้เหมือนกับ มันมีการใช้คำว่าปฏิบัติไม่เท่าเทียมกันหรือเปล่าก็เลยแบบเหมือนอยากให้มีการตรวจสอบนะครับ ทางมหาหมี แกก็มีมุมมองโอ้โหกฎหมายแกแบบด้านนี้แกแม่นมากนะครับก็แบบนับถือจริงๆแล้วแกก็บอกว่าณตอนเนี้ยเรื่องมันแบบโอ้โหไปใหญ่ไปโตแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเรื่องที่เรื่องเงินเรื่องเงินบริจาคมูลนิธิอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตอนเนี้ยอยากให้มีการเคลื่อนไหวของสำนักพุทธแล้วก็คณะสงฆ์ประจำจังหวัดที่วัดพระบาทน้ำพุอยู่นะครับเพราะว่าเหมือนตอนเนี้ย ทั้งสองหน่วยเนี้ยควรจะ take action ได้แล้วว่าเรื่องมันใหญ่มากขนาดนี้แล้วควรจะแบบกระโดดลงมาเพื่อตรวจช่วยกันตรวจสอบข้อมูล อย่าบอกว่าใช้คำว่า เข้าใจว่าตำรวจมาตรวจแต่ถ้าทางเนี้ยมาช่วยวัด มันจะได้แบบเหมือนเร็วขึ้นในการตรวจสอบแล้วก็สามารถนำหลักฐานเนี้ยให้ทางตำรวจได้นะครับ วันนี้ช่วงท้ายก็จะมีการ โฟนอินของทางกองปราบนะครับก็ มันมีการเรียกหมอบีไปสอบสวนอีกรอบนะครับทางกองปราบก็บอกว่าเนี่ยก็ได้ข้อมูลก็เหมือนก็ทางหมอบีก็ยื่นเอกสารเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ยังใช้คำกล่าวอ้างว่า เหมือนโอเคมีคนบริจาคมาก็เอาเงินที่ได้บริจาคเนี่ยไปทำโปรเจกต์ที่บอกไว้ส่วนที่เหลือก็มอบให้หลวงพ่อนะครับก็ทางตำรวจก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นแค่คำกล่าวอ้างแต่ยังต้องแบบตรวจสอบเอกสารเพราะว่าเอกสารค่อนข้างเยอะนะครับและพี่หนุ่มแกก็เหมือนมีแบบ โยนระเบิดไปนิดนึงว่า ทางตำรวจทราบหรือเปล่าว่าในช่วงที่ผ่านมาในหลายๆเทปนั้นมันจะมีการพูดถึง มูล มูลนิธิหรือบัญชีใจฟ้าอาทรประชานาถแล้วมันจะมีคำห้อยท้ายว่าโดยใครนะครับมันก็จะมีก่อนนี้มีโดยนางกอไก่ไปแล้วแล้วพอหมอบีเข้ามาก็จะมาเป็นโดยนายเสกสรรก็คือชื่อจริงของหมอบีนะครับ อันนี้มันก็เลยคือเป็นบัญชีที่เจ้าปัญหาทางพี่หนุ่มก็ว่าทางตำรวจทราบหรือเปล่าว่าไม่ใช่แค่มีนายเสกสรรนะมันจะมีกขคง อีกที่ยังบัญชียัง active อยู่ซึ่งทางตำรวจเขาว่า ก็เหมือนกับใช้คำว่าตอนนี้ มันมีเรื่องของการมันก็จะเหมือนเชื่อมกับของอาจารย์ตรีนะครับว่าเนี่ยอาจารย์ตรีทำงานกับ DSI กับทางกองปราบเนี่ยมาตั้งแต่ต้นปีมีชุดข้อมูลอยู่และทางตำรวจก็เหมือนกับสืบในวง ข้อมูลที่มันมีใช่ไหมครับตอนนี้ปรากฏว่าพอมันข่าวดังปุ๊บอย่างพี่หนุ่มเนี่ยที่แกพูดเรื่องบัญชีก็บอกทางกองปราบเขาบอกว่าก็ตอนนี้ใครคิดว่ามีข้อมูลวงนอกแล้วมันเชื่อมมากับอันเนี้ย ก็สามารถส่งมาให้ทางตำรวจได้นะครับเพราะว่าทางตำรวจเขาก็ มีชุดข้อมูลอยู่แค่นี้ที่เขากำลังสืบอยู่ดังนั้นถ้าประชาชนทั่วไปใครคิดว่า มีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางด้านนี้ก็สามารถแบบติดต่อทางกองปราบและส่งข้อมูลไปให้ได้เลยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ในการที่แบบ สืบข้อมูลเพราะอย่างเมื่อวานก็จะมีการโฟนอินของทางนักข่าวที่เคยตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็โดนรอบอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่สังคมให้ความสนใจคือเรื่องของ รถหรูนะครับที่หมอบีอันนี้ตามข่าวนะหมอบีซื้อให้ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับอันเนี้ยก็มีการสอบถามว่าแล้วมันผิดไหมก็คือทางมหามีก็อธิบายว่าอันเนี้ยต้องย้อนกลับไปดูที่จุดประสงค์เริ่มต้นว่าเงินได้มายังไงนะครับสมมุติว่าถ้าเงินเนี้ยได้มาจากการเอาเงินบริจาคไปซื้อไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมหรือรถหรูบ้าน50 ล้าน30 ล้านอะไรทั้งหมดเนี่ย ถ้าพิสูจน์แล้วว่าผิดจริงอันนี้โดนยึดหมดนะครับต่อมาคนรับก็ ถามว่าผิดไหมก็ผิดนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าในคำว่าวิญญูชนต้องรู้ว่าคนที่ให้ของ หรือให้อะไรก็แล้วแต่เรามาเขาต้นทางเขาได้เงินมาจากไหน ดังนั้น กรณีนี้ต่อให้เอาไปคืนก็ผิดนะครับแต่ในการเอาไปคืนวันนี้มันจะเป็นการเหมือนแสดงเจตนาบริสุทธิ์ว่า เรารู้เรื่องแล้วและเอามาคืน ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายอันนี้คือคร่าวๆนะครับของเรื่องรถแล้วก็สุดท้ายที่เป็นแบบโอ้โห ผมใช้คำว่าพี่หนุ่มแกทิ้งระเบิดไว้แล้วกันนะแกบอกว่า ผู้คน ที่อยู่รอบตัวหมอบี เตรียมรับแรงกระเพื่อมแรงสั่นสะเทือนได้เลยนะครับก็เลยแบบโอ้เพราะว่าพี่หนุ่มแกน่าจะแบบ ไปรู้อะไรมาอีกแหละแล้วมันน่าจะแบบโหไปในวงกว้างนะครับก็เลยแบบ ชาวบ้านอย่างเราก็รอดูแล้วกันนะครับก็ใครคิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ